สวัสดีครับ คุณคงรู้จักช่องคุณ DaFuq Boom ดีใช่ไหมล่ะครับ ช่องของคุณ DaFuq Boom เป็นช่องที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี มันจะเกี่ยวกับมนุษย์หัวส้วม เอ้ย ส้วมหัวมนุษย์กันนะครับ เกี่ยวกับพวกทีวีแมน พวกไททันทีวีแมน พวกไททันอะไรสักอย่างนี่แหละครับ วันนี้จะมาพูดถึงจุดกำเนิดของช่องคุณ DaFuq Boom กันนะครับผม วันนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้ว
โดยช่องคุณ DaFuq Boom ได้ลงคลิป จี ที เอ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มาจากการที่คุณ DaFuq Boom ได้กันได้แรงบันดาลใจมาจาก จี ที เอ นะครับผมก็เราก็จะไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะครับ มาช่วยวิเคราะห์กันเลยครับ โดยคลิปนี้ก็เป็นจุดกำเนิดของมนุษย์หัวส้วม ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่จะเรียกว่าตัวก็ไม่ได้สิ ก็เหมือนเป็นนายกของเขา ของประเทศของเขาหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปเริ่มแรกที่ผมเพิ่งทำ ก็อย่าว่าอะไรเลย เพราะผมเพิ่งเคยทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ